นี่คือเรือที่ล่องที่ฮาลองเบย์นะคะ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้ แต่อากาศนี่ นี่คือครั้งแรกเลยที่ได้มาทะเลฤดูหนาว เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ ไม่รู้ซูมได้เปล่า เออ ซูมไม่ได้ บรรยากาศบนเรือนะคะ นี่เพื่อนที่มาด้วยกันนะ นี่เพื่อนฝรั่งสองคน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าในเรือเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เรือมีทั้งหมดสามชั้นนะคะ นี่คือสภาพภายในเรือนะคะ นี่ชั้นล่างก็จะเป็นครัวค่ะ
Tiếng gì vậy? Không sao đâu, chỉ là tiếng mèo hoang. Thượng nhân, thượng nhân, sao khuya như vậy người còn đến đây? Ta muốn đến thăm dò xem hoàng thượng đã chết chưa.
นี่เราก็จะเดินออกไปเลยกัน ฝรั่งยังหนาว ฝรั่งยังหนาว ตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็น ตอนแจ็คมาก เดี๋ยวคืนนี้ค่ะ เราจะไป ซาปากัน ซินเจียว อันนี้ก็คือคนขับเรือที่เวียดนามนะคะ นี่คือห้องเรือค่ะ เข้าบรรยากาศ นี่ตอนนี้ Pair ก็มาอยู่หน้าเรือ เราก็กำลังจะไปฝั่งค่ะ เพื่อที่ จะเดินทางไปที่ ฮานอยอีกครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนั่งรถทัวร์นะคะ ไปขึ้นรถไฟที่ซาปาค่ะ แล้ว แล้วเราก็นั่งรถไฟจาก ซาปา เอ้ย รถไฟเนี่ยไม่ได้ไปขึ้นที่ ไม่ขึ้นรถไฟจากฮานอยไปซาปาค่ะ เราต้องขึ้นรถไฟจากฮานอยไปลาวไกก่อน แล้วจากลาวไกก็ต้องต่อรถไปซาปาอีกทีหนึ่ง ค่ะ ก็ ยังไงเดี๋ยวติดตาม คลิปต่อๆไปเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ